สวัสดีครับผมเต้ย โออิชิครับ โอ้ยังเมาเลย นี่ก็มีเมนู มาเสนอเก่า นำเสนอ เมนูแซ่บๆ หากิน ยาก ยังไง เออ เมนูของเราคือผัดบักพริก ผัดปลาไหลครับ ไปไปไป
พ่อทำไมมันมีด้วย
ปลาก็ต้องมีเยอะ
แล้วปลามันต้องลวก
เมนูหายาก ใส่ พริกเผา หน่อย น้อยๆแหละหลายเกิน เหนื่อยแน่ แดกห่อใส่ ผงอันนี้แหละ <laughs> ผงรสห้าง สู้รสเอาเพื่อน ใส่ ซอส ปลาสีดำ น้ำปลาจักหน่อย ก็ ใส่ นี่เหล่าโท่ ใส่ น้ำมันหอย โอ้ น้ำตาลครับจักหน่อย อันนี้นี่ ทอดหวานใส่จังหน่อยแบบมันจะได้สี สีสันสวยงาม โคเล่โคเล่ โคเล่ครับ เอา เอาสิหยอดน้ำจังหน่อย หน่อยเดียวพอ คนเดี๋ยวใส่น้ำกัน ขาดไม่ได้เลย ใส่ติงลิง สิ่งเบื้องใต้ตากูเอา แมนปวดแมนโพดเป็นเหตุมาขายคักแน่ ซื้อกินอยู่บนช่อง นี่เดินเลย น้ำอเจาะ ว่าน้ำอเจาะอุจุ ซีมด้วยบาทนี่ ซีมเลยจากตอนนึง แสบบ่ <laughs> ไป แสบอยู่ แต่ยังมาขัด แล้วใส่อัน ผงอันนี้จังหน่อย นี่ มันจะ ไปอะไรนะ อืม ว้า สุดท้ายครับ ใบกะเพรา ใส่ไป เจ็ดครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เอา ไปพ่อกัน โตเลยไป อืมครับผม นี่กับพร้อมนะครับไป <laughs> ขาดบ่ได้นี่แม่นอันนี้ล่ะติ นี่ เห็นบ่ล่ะ บ่เห็นก็สร้าง <coughs> แบบ ผัดปลาไหลครับ เผ็ด <laughs> จักสิเว้าหยังอะเนาะเผ็ดเนาะ ครับกะ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องเต้ยโออิชิครับ อ่า คอมเมนต์นะคอมเมนต์อิหยังก็ได้ครับ
กด report บอกเขากด report
คือหยัง บ่รู้จัก
ลองบอกเบิ่ง
อืม ครับครับ อาจจะบ่ฮู้ปานใดนะ ไฟมัน ไฟมันห่างฟ้าผ่ามั้ง
ผู้ชายบ่พาเบิด
ผ่าหลอดเดียว <laughs> ครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับ คลิป บ่น่าจะมีหยังหลายกว่านี้หรอก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อต่อไป มักเฮ็ดมักมักเบิ่งคลิปแบบใดก็คอมเมนต์ครับเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็ ถิ้มไว้หั้น
มาให้เฮ็ดคลิปเตะเมีย
เตะปากเมียโชว์เลยว่ะ
กูสิไปกด
ครับ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมเต้ยโออิชิเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับไปไปแล้วไปไปเถอะไปฟ้าวไปไป
มึง